สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คุณเคยไหมครับ อย่างเราซื้อน้ำอัดลมมานะครับ บางครั้งนะครับ เราซื้อมาขวดใหญ่นะครับ หรือขวดเล็ก บางครั้งเราทานไม่หมดนะครับ เราก็จะปิดฝาไว้นะครับ แช่ตู้เย็น แต่ว่าพอเรามาเปิดเอามากินอีกรอบนึงนะครับ ก็รู้สึกว่า เขาจะไม่อร่อยแล้วก็ไม่ซ่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะครับ แก๊สที่อยู่ในนี้นะครับ เขาก็จะระเหยออกนะครับ ถึงเราปิดไว้ก็จะระเหยออกนะครับ เพราะว่า บริเวณฝานะครับเขาก็จะมี รอยให้ แก๊สเราออกได้นะครับ คือเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกครับ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาก็ ไม่มี ฝานะครับที่ว่า ติดกันนะครับ เพราะว่าเราเปิดแกะออกไปแล้วนะครับ เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ สำหรับ จะทำให้ น้ำโค้กเรามีรสชาติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดออกมาก็รู้สึกว่าซ่านะครับ เพราะว่า แก๊สนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่เขาใส่ลงไปนะครับ วิธีการนะครับง่ายๆนะครับ เราก็จะหา ฝานะครับ เป็นฝา ขวดน้ำดื่มชูกำลังเรานะครับ
ชูกำลังเหรอ
แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาแกะนะครับ เอาส่วนที่เป็น กระดาษนะครับ หรือพลาสติกที่เขารองไว้ตรงฝานะครับ นี่ครับเราก็แกะออกมาเลยนะครับ ก็อย่าให้เขาขาดนะครับ เวลาแกะ นี่ครับ จากนั้นเราก็นำ เจ้าที่อยู่ในฝาขวดน้ำขวด น้ำดื่มชูกำลังเรานะครับ
ชูกำลัง
เอามาใส่ในฝาเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามา ปิดไว้นะครับ ไม่ให้ก๊าซที่หลงเหลืออยู่ได้ รั่วออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราทำแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รสชาตินะครับ ของน้ำอัดลมเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ก๊าซหรือแก๊สที่อยู่ข้างในครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับทำให้ เราเอามา ดื่มมาทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ รสชาติก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ